สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับ PafhanOfficial ค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝันจะมาช่วยทุกคนค่ะ แก้ปัญหาผิวที่เจอกันหนักมากแล้วก็บ่อยมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัวฝันเองด้วยค่ะ นั่นก็คือปัญหาผิวแพ้ง่าย ผิวไม่แข็งแรงเลยค่ะ รอยแดงมาง่ายมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ฝันก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีที่ฝันกู้ผิวค่ะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของฝันนะคะ ด้วยสารสกัดที่ชื่อว่า Life Plankton นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึง Life Plankton เนี่ยทุกคนจะต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์นี้แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดหลักในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า biotherm นั่นเองค่ะและตัวฝันเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสาวกแพลงก์ตอนย่อมๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาจริงๆนะคะ ทุกคนซื้อมาเองนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแอมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาสค่ะก่อนนอน รวมไปถึงน้ำตบตัวดีตัวดังของเขาเลยค่ะ น้ำตบแพลงก์ตอนนั่นเองนะคะ แต่ว่าขวดเนี่ยใช้ไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้เก็บไว้ค่ะทุกคน แต่สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะคะ ทางแบรนด์ก็ได้ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มาให้ฝันได้ทดลองใช้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Biotherm Life Plankton Elixir ค่ะ ซึ่งในขวดนี้นะคะเขาก็จะมีสารสกัดหลักๆเลยที่จะมาแก้ปัญหาผิวของเราค่ะอยู่ 4 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ Life Plankton ค่ะทุกคนเขาใส่มาในความเข้มข้นนะคะถึง 5% ค่ะ เป็นความเข้มข้นสูงสุดที่สามารถใส่ในขวดนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้แหละที่เป็นตัวสำคัญเลย เขาจะเข้าไปช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ จากที่เคยระคายเคืองนะคะ เคยแพ้มีรอยแดงต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนี่ยค่อยๆแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้ที่ฝันปลื้มสุดๆเลยนะคะทุกคนและตัวที่2เลยนะคะ นั่นก็คือกรดไฮยาลูรอนิกค่ะ ซึ่งเขามีทั้งโมเลกุลเล็กแล้วก็โมเลกุลใหญ่ข้อดีข้อนี้เลยก็คือจะซึมนะคะเข้าไปใต้ชั้นผิวของเราค่ะ ได้ลึกขึ้นนะคะ รวมไปถึงช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำนะคะทำให้ผิวดูอิ่มน้ำฉ่ำน้ำนะคะ เด้งฟูมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ก็จะตื้นขึ้นเองค่ะ และตัวที่3นะคะที่เขาใส่เข้ามาให้นั่นก็คือตัววิตามินซีค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะไปช่วยลดการผลิตเม็ดสีค่ะทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ดูออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ และเขายังเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยให้เราแก่ช้าลงได้ดีนะคะทุกคน และสารสกัดตัวที่ 4 เลยนะคะ ชื่อว่า Bifida Ferment Lysate ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นสารสกัดที่ได้จากกระบวนการหมักทางชีวภาพนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญอีกหนึ่งตัว ต้องบอกว่าผิวเราเนี่ยมีระบบนิเวศนะคะ ซึ่งมีทั้งจุลินทรีย์ดีแล้วก็จุลินทรีย์ไม่ดีเนาะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะไปรักษาสมดุลของผิวเราค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่อยๆแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน สำหรับฝันแล้วนะคะ ต้องถือว่าเซรั่มขวดนี้นะคะ เป็นตัวที่ครอบคลุมมากๆเลยในการแก้ปัญหาผิวของเรานะคะ ทั้งปลอบประโลมผิวของเราให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ดูกระจ่างใสนะคะ ผิวมีสุขภาพดี อุ้มน้ำฉ่ำเด้งนั่นเองค่ะ รวมถึงดีต่อระยะยาวคือการรักษาสมดุลของผิวเราด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนต้องบอกว่าครบจริงๆค่ะ ส่วนตัวสำหรับฝันแล้วนะคะ ที่ได้ทดลองใช้มาแล้ว 10 วันเต็มค่ะ ต้องบอกว่าปลื้มแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยบางเบามากๆเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะ ไม่เหนียวหนะเลย ซึมซาบเร็วมากๆเลยค่ะ และตัวสารสกัดที่เขาใส่มาในเซรั่มขวดนี้นะคะ ต้องบอกว่าแก้ปัญหาผิวได้ครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตัว Life Plankton นะคะ Hyaluronic วิตามินซี แล้วก็ Bifida นั่นเองค่ะสำหรับความเปลี่ยนแปลง 10 วันนะคะ ที่ฝันเห็นชัดมากๆเลยก็คือในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวของฝันเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ฝันนอนน้อยมากๆ นอนดึกด้วยค่ะ รวมไปถึงบางวันเนี่ยก็ลืมบำรุงผิวค่ะทำให้ผิวของฝันเนี่ยแห้งนะคะ รวมไปถึงมีผดขึ้นมานะคะ แล้วก็ริ้วรอยก็ตามมาด้วยค่ะทุกคน ตั้งแต่ฝันได้ลองใช้เจ้าตัวนี้นะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น พอผิวชุ่มชื้นนะคะ การระคายเคืองต่างๆของฝันเนี่ยก็ค่อยๆหายไปนะคะ รวมถึงผิวก็นิ่มขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นด้วยค่ะทุกคน ยังไงนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากลองใช้แบบฝันนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์นะคะ สั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าขวดนี้นะคะ 50 ml ค่ะ เพียงแค่ 3,200 บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ แถมฟรีเซตนี้ด้วยค่ะทุกคน หรือว่าใครนะคะที่อยากปรึกษาและได้รับคำแนะนำก่อนก็สามารถแอดไปที่ Line OA ของเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ Line แอดไว้ด้วยนะคะ วันนี้ฝันก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากกู้ผิวพังแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวค่ะ ฝันขอแนะนำเลยนะคะ เจ้าตัว Life Plankton Elixir ตัวนี้ค่ะ อย่าลืมไปกดสั่งซื้อนะคะ ส่วนใครที่เคยลองใช้แล้วก็สามารถคอมเมนต์แชร์กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ วันนี้ฝันขอตัวแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ